AUDI FAMILY สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับช่องวันนี้ <laughs> วันนี้มาอยู่กับช่อง AUDI FAMILY นะคะ ทุกคนเห็นที่เราใส่คาดผมใส่ชุด ใส่อันนี้ พวกนี้มันเรียกว่าอะไรนะอ่ะเราก็จะมาแต่งหน้าเล่นๆนะ แต่งหน้าแบบไม่ค่อยสวยมากอ่ะล้อเล่น เราแต่งหน้าไม่ค่อยเป็น เราลองแต่งหน้าให้สวยดูนะ เมื่อกี้เราเผลอลองพื้นไปแล้วนะ ลองพื้นไปแล้วเมื่อกี้ แต่แต่ละ <laughs>
รองพื้นต้องทั่วหน้านะคะ อืม คอด้วยนะคะนิดหนึ่ง ข้างๆคอ
ขอด้วย ข้างๆขอบ
อืม เออเออเออไม่ใช่ไหนดูดิ อ่าได้ปะคะ โดนหรือเปล่าอ่ะ
เราก็จะบีบ
พอพอพอไม่ได้เออบีบใส่นี่เอออย่างนั้นก็ได้ แต่งหน้าไปไหนคะ
แต่งหน้าไปหาผู้ชาย
เอ้ยไม่ได
เราเล่นค่ะแต่งหน้าอยู่
้
แต่งหน้าอยู่บ้านนะคะทุกคน
<laughs>
แล้วก็แต่งหน้าอยู่บ้าน เราพูดเล่นๆนะ ไม่ได้แต่งหน้าไปหาผู้ชาย
ไหนดูดิเดี๋ยวแม่จะช่วยดูตรงคอเออเวลาทาทาเนี่ยอ่ะพอแล้วพอแล้ว เออ
มาเอามา
เออเนี่ยอ่ะ ดูตรงคงตรงคอข้างคงข้างๆเนี่ยข้างๆเนี่ยอ่ะ เออ
แต่งหน้า แต่งหน้าครั้งแรก
คลิปนี้จะกี่ชั่วโมงคะคลิปเนี้ยกว่าจะแต่งเสร็จ
สองชั่วโมงค่ะ
แต่งไปเลยนะแต่แม่จะตื่นมาดูแม่ไปนอนอยู่
โอเคค่ะ อาโมยไม่ค่อย อ่ะแล้วก็ครีมรองพื้นเสร็จแล้วนะทุกคน ต่อ ต่อไปต้องอะไรคะคุณแม่
ทาแป้ง
แป้ง แป้งอันไหน อันนี้
เออเออ
ใช้
มีพับอยู่ใต้นั้นอีกพอ เออ
วันนี้เราจะไม่มองกล้องเยอะนะคะ
แล้วมองอะไรอะคะ
ต่อไปก็อะไรต่อคะ
ต่อไปก็น่าจะเป็นเขียนคิ้วนะคะ
เขียนคิ้วเหรอคะ
ค่ะ เขียนเป็นปะคะ
เป็นอยู่ค่ะ
เป็นอยู่แปลว่า
เขียนคิ้ว เขียนคิ้วอันไหน
อันนี้ก็ได้ แม่ไม่ค่อยมี อันนี้มันเขียนคิ้วแล้วก็ตาใต้ตาได้
เขียนคิ้ว เขียนคิ้วคือ
<laughs> เป็นหรือเปล่านะอุ้ยอุ้ยได้อยู่นะ เขียนไปเลยเราก็จะมีที่ปัดแบบว่ามันจะมีแปรงปัดอะดิ มันจะมีเป็นแปรงปัดแบบนี้อ่ะ
โอเคอะคิดว่าสวย
คิดว่าสวยอยู่นะ คิดว่าสวยอยู่นะ สวยอยู่คนเดียวอ่ะแม่จะนั่งไปให้กำลังใจ <laughs> อ้าว ทุกคนดูนะทุกคนอะไรขอดูหน่อยตลกอ่ะ เดี๋ยวแม่ขอจัดการช่วยแป๊บนึงนะ
เช็ดก่อน
แม่ขอช่วยเหรอเอาเช็ดไอ้นี่ก็หายหมดนะ แป้งอ่ะ
ตรงนี้
อ่ะ
ต้องทาแป้งอะไรดีอ่ะ
ไม่เป็นไรเอาปัดปัดอย่างนี้เอาอันนี้ปัดไปเอาอันนี้ปัดไปเลยหรือไม่ก็เช็ดออกนิดนึงเอาผ้าเปียกมาเช็ดตรงคิ้วนิดนึงเออแม่ก็แต่งไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะคุณแม่โอ้ก็
ทา เราก็เสร็จแล้วต่อไปก็ต้องตัวเอ้ยหายไปไหนอ่ะดีรู้แล้ว
เอาอะไร
ต้อง
ที่เขียนตา
ที่
ปัดตาไหมเปลือกตาจะเอาสีไหน
ต้นตรุษจีนค่ะ
เปลือกตาจะเอาสีไหน
สีแดง
ฮะ
สี
อันนี้ทา
สีแดงค่ะเราจะเอาสีแดงต้องมีสีแดงสินี่อันนี้เป็นสีแดงเฮ้ยเอาที่จำได้
อืม สีนี้ได้ค่ะส้ม
เฮ้ยส้มๆไม่เอาอ่ะไอ้ที่กำลังหานี้อยู่
ๆอันนี้
นี่ไง
จริงเหรอใช้มือเลยนี่ใช้มือเลย
ไม่เอา
ไม่ได้แต่มันไม่ติดมั้งเออติดป่ะอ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 ่ะทาตาเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะรอดไหม
มันแบบไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่นะต้องหลับตาด้วยไหม
อ่าไม่รู้แล้วแต่ถนัดหลับตาหลับตาข้างเออเอาหลีตาดิได้มันจะเห็นเนาะเออได้เรื่องไหมเนี่ยคนว่าดีได้เรื่องหลับตาไปเลยตลกเกลี่ยเกลี่ยเอามือเกลี่ยเกลี่ยดิถ้างั้นอ่ะเออ
กระดาษกระดาษ
รอดป่ะเนี่ย ล้างไหมเนี่ยใส่ไปเดินไปเดินไปเดินเดอะมอลล์แบบนี้เลยนะ
อืม
กล้าป่ะ
ได้
ว้ายฉันไม่เดินด้วยนะฉันอาย
ไปทำ
ไม่เดี๋ยวเอาเดี๋ยวมือเขี่ยๆอย่างนี้หน่อยดิเออ
โอเคเอาเข้ามาถือไอ้ที่กลมมันเลอะ
อืม เออเอามือเขี่ยๆให้มันเออเออ อืม
เหมือนคนตาแดงอ่ะ
คนจีนไงจะไปเล่นงิ้ว <laughs> เอออย่างนั้นแหละได้เออเออเลือดฝาดเออ อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง ไม่ต้องเติมแล้วมันมีอยู่แล้วเออ เออ เออ ไปยิบตาอย่าง ไหนอ๋อได้แล้วใช่ไหมเอามือเขี่ยมือเขี่ยยังเออเขี่ยให้มันเท่าๆกับอีกข้างหนึ่งดูด้วย แล้วข้างล่างอ่ะทายังอีกข้างหนึ่งทาข้างล่าง แล้วอันนี้ไม่ทาข้างล่างเหรอเออเอออันนี้อันนี้สักนิดอันนี้นิดนึง
แป๊บหยุด
ต่อไปจะทำอะไร
ไม่อดี้ลืมอดี้จะอดี้จะไม่เอาใต้คิ้วอย่างนี้
ทำไมอ่ะสวยดี
ไม่เอา
มันงิ้วดิ เอ้ย ได้เหรอทำอะไรของเขาวะ ทำอะไรของเขา ได้เรื่องไหมเอ้ยเอ้ยระวังแสบเข้าตาน่ะ เอาแล้ว เอาแล้ว
ทุกคนนะคะก็จะเสียวเข้าตานิดนึงเนาะ โดนคิ้ว
เมื่อกี้ก็สวยอยู่แล้วอะ
ไม่เอาไม่สวย จบ เราก็จะทำใหม่หมดเลย
อ้าวจะลบใหม่เลยเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะไม่เอาแล้วไม่ลบแต่งไปเลยถ้าลบไม่เอาแล้วนะ มันจะรอดไหมมันไม่รอดแล้วเราไม่มีพื้นฐานในการแต่ง เพราะว่าแม่ก็ไม่เคยแต่งหน้าให้ออดี้ดูออดี้ก็เลยแบบไม่ค่อยรู้อ่ะ แม่ก็แบบหน้าสดหน้าเพียวไปเลย อืมอืม เวลาแต่งหน้าเขาหลีตาข้างหนึ่งแล้วหลับไปเลยสองข้างแล้วจะรู้ไหมว่ามันสวยไหม เออดูดูดู
ต่อไปก็ต้อง
อะไรอ่ะ
อันนี้ต้องการ
ต้องการอะไร ต้องการอะไรคะ อุ้ยกล้าเหรอ
ไม่กล้า
อ่า
ใส่ขนตา
ไม่เอาไม่เอา ที่ดัดขนตาไปไหนอะ
ที่ดักขนตาอะไร กาวเหรอ
ที่ดัดอะกล้าดัดปะ
กา ที่ดัก ไม่มีนะตอนที่คุณ
ไม่ดูตรงนู้นสิมีไหม
แป๊บนึงคุณแม่ไปดู อดีคุณแม่อดีจำได้นี่ว่ามันจะมีกับ อดี
กากเพชรอะไร อุ้ยโปแล้ว
สีแดง
ไหนมาโชว์โชว์เพื่อนๆหน่อย
สีแดงจะละ
เล่นแล้วนะเริ่มเล่นแล้วนะไม่ได้เล่น
ไม่ได้แต่งหน้าจริงนะ
แล้วจะต้องลบปะเนี่ยหรือว่ากล้าไปออกไปเดินข้างนอก กล้าออกไปเดินข้างนอกป่ะ
ค่ะ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อ
ไม่เชื่อจริง ไม่เชื่อดีก็บ้าแล้ว
แม่ มีเอาไว้ทำอะไรเนี่ย
อย่างเงี้ยค่ะ แบบเวลาเราแบบเกลี่ยเกลี่ย
โอเค
ใช้มือเลยลูกมือเลยเออ เออ ทาเลย
เรานะคะก็ลุ้น
ทากากเพชร รอดปะ แม่ทาให้ไหม โอ้โหไม่ต้องด้วยนะคะ ทุกคนว่าดีรอดนะวันนี้ไม่รอดหรอก เพิ่งเขาเพิ่งอยากลองแต่งครั้งแรก
อดีคิดว่ารอด
ไหนไงหน่อย อืมไหนไหนขอดูใกล้ๆหน่อย โอ้โห ละเลงแล้วนะคะ การแต่งหน้าเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ
บางคนนะคะก็ชอบรำก็รำได้ แต่บางคนไม่ชอบรำชอบเรียนดนตรีก็เรียนเลย
อ่า
แต่อันนี้ การ รำ
ได้ยังคะไหนรับตาหน่อยค่ะ นี่
เนี่ย
ปัดแก้มปัดแก้ม
ไม่ใช่
อะไรอ่ะขาดอะไรกัน
อันนี้อันนี้จะเขียนให้มันเป็นเนี้ย
อายไลเนอร์เหรอ อายไลเนอร์อ่ะอายไลเนอร์อยู่นี่ค่ะ
ที่ที่มันเขียนอย่างเงี้ย
อ่ะสีดำอ่ะ ได้เหรอดีๆนะ หลับตาแล้วเขียนนะหลับตาข้างหนึ่งนะอันต้องอย่างนี้นะดิ ต้องหลีตาเงี้ย
คิดว่าจะไม่รอด
แต่แม่แหม่มสอนกันแป๊บหนึ่ง ข้างนี้แม่แหม่มแต่งให้เขานะคะเนี่ยสีดำตรงนี้เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งให้เขาแต่งเอง เอาแล้ว เริ่มถูกป่ะเมื่อกี้สอนเขาว่าต้องเริ่มตรงไหน
ต้องเริ่มจากหางคิ้วน้อย
มือต้องนิ่ง
โอ้ย
เออเอออย่าอย่าลืมตาเดี๋ยวมันเลอะข้างบนเออ เริ่มเป็นเริ่มเป็นงิ้วละใกล้เป็นงิ้วใกล้เปิดงิ้วละ แต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง <laughs> ได้เหรอ ตรงปลายมันไม่ได้นะ
ไม่ใช่ออดี้ต้อง ไม่ใช่ดิ
มันเละแล้วนะไหนดูดิ
ไม่ออดี้ต้องทำอย่างนี้อีกนิดนึง
อ๋อดิ ไม่ได้แล้วงิ้วแล้วต้องไปลงลิเกแล้ว ต้องไปลงงิ้วแล้วไม่ได้ เละแล้วทุกคน แม่บอกว่าให้มันแห้งก่อนไง หืม นี่ไม่เชื่อ คราวนี้เป็นบ้าแล้วค่ะ
มันแห้ง
แม่เช็ดให้ออดี้ก่อนนะ มือนิ่งๆเออมือนิ่งๆ ออดี้ต้องลงเบาๆมือไม่ต้องหนัก ลงเบาๆ ไม่ได้แล้ว อันนี้มันยากจริงนะขนาดผู้ใหญ่บางคนยังทำไม่ได้นะคะออดี้ดู ไหนดูข้างนี้ดิสวยใช่ไหมข้างนี้ โอ้โหข้างนี้ตาเฉียวแล้วดูอีกข้างหนึ่ง
คุณแม่ทำให้ดีเถอะดู ทำให้ดี
อืม
ทำให้ดีโอ้ย
แต่แม่ขอไปเคลียร์ออดี้ก่อนนะคะ รอบนี้น่าจะไม่สำเร็จ ไหนละคะ <laughs>
เหมือนตูดลิง
เหลือตุนลิงนะ <laughs> อะไรเลยล่ะเนี่ย <laughs> ตลกอ่ะ ไม่เป็นไรนะคะเพิ่งแต่ง <laughs> ทาปากทาปากทาปาก สีอะไรสีอะไร
สีแดงแจ๊ด
แดงเลยนะโอเค
ใครผ่านเห็นก็ต้องตะลึง
ก็ต้องมองใช่ไหม อ้าว อ้าวไม่ขึ้น ไม่ขึ้น
คุณแม่จำได้ไหมที่เราไปอันนั้นน่ะที่เราไปประกวดอ่ะ
อยู่ไหนอะมันจะมีไม้ไม้ที่ไว้สำหรับทาลิปอะ แป๊บหนึ่งนะดูก่อนนะ อึ๊บอันนี้ก็ถึงขั้นตอนการทาปากนะ ต้องเขียนขอบปากเอ้ย อันนี้เคยเห็น ผีคนญี่ปุ่นปะ
เคย
ที่เขาทาปากแค่อะไรตรงกลาง <laughs> เออแล้วก็ละเลงเลยละเลงข้างในเลย
อันนี้ข้างใน
อุ้ยสวยสวย ทาปากเก่งมากค่ะ
แต่ถ้าปากเก่งอย่างเดียวนะ
เอออย่างอื่นไม่ได้เรื่อง <laughs> เห็นหน้าแล้วตลกอ่ะ ดูท่าดูท่า กั้นขำไม่ไหว
ใครเดินผ่านไปผ่านมาต้องมอง
ไหนดูดิไหนดูดิยิ้มนี่โอ้ยสวยทาปากสวยสุดแล้วอ่ะ
อ๋อที่รู้แล้ว
ดีที่สุดคือการทาปากเลยทุกคน อย่างอื่นไม่ได้เรื่อง อะไรไม่เอา
ดู
เละ วายตลก เหมือนเป็นขี้กาก ตลกไม่เอา
โอ้คุณแม่ทำไมมันเลยอ่ะ
ตลก
ถ้าเราถ้าเราอยากรู้เราก็
ตลกพอแล้วใช้มาดัดแบบเปลือกมาก เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะ พอยังเสร็จยังจะให้ทุกคนก็ให้คะแนนแล้วว่าให้กี่คะแนน ไหนดูดิหันหน้ามา
ให้ศูนย์คะแนน
อ่ะทุกคนทุกคนให้หน้านี้กี่คะแนน <laughs> คือเละมากนะคะ ดีอย่างเดียวคือปากนะคะ
ปาก
อายไลเนอร์แม่แหม่มเขียนให้นะที่ยังเขียนไม่เป็นนะ นะคะ
แล้วก็
เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปล้างหน้า
ไอ
ใครชอบคลิปนี้ก็
แต่งมานาน ล้างเลยเฮ้ย
<laughs>
คุณแม่อันนี้จำได้แล้วว่าคุณแม่ใช้ลิปอะไรคุณแม่ใช้ลิปอันนี้ทา
พอแล้วอ่ะใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วย
กดไลค์กดแชร์
กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง AUDI FAMILY ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ออดีไปมาเลยนะคะบ๊ายบายสุขสันต์วันตรุษจีนค่ะ